เธอยังกล้าแอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เตรียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนลางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไร ตรงนี้ก็สุขใจ โอ้ โอ้ ใช้ ชีวิต ยังเป็นเรื่องของใคร จะต้องทำ
เอาแชมป์มีอะไร
ฮัลโหลพี่ฟ้าตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะ
ไปร้านค้า
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับผมแล้วผมครับกับรายการทีวีนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกับพี่ฟ้าคนเพิ่มเติมสวยๆเหมือนเดิมครับผม <laughs> พี่ฟ้า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพี่ฟ้าได้ได้ได้ดูยูทูบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่ฟ้า
เอออย่าบ้า
ยูทูบนะ เดี๋ยวถ้าพี่ฟ้ารู้จักรายการผมพี่ฟ้าก็ไปดูเอาเองครับผม
อืม
อันนี้
บ้า
ผมผมบอกว่าถ้ามีคนติดตามครบสามสิบคนน่ะ ผมจะแจก
อะไรนะ
วันนี้ห้าสิบบาทนะ
อะอะไรนะ
ถ้ามีคนกดติดตามรายการช่องผมอ่ะครบสามสิบคนอ่ะผมจะแจกอ่าบัตรทรูมันนี่ห้าสิบบาท
คือคืออะไร
มันเป็นบัตรของทรูอ่ะมันเป็นบัตรทรูมันนี่อ่ะแบบว่าเอาไว้เติมเกมอะไรอย่างนั้นอ่ะ
แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
ไม่ได้เติมเกมเราก็แบบว่า เราเข้าไปไอ้อะไรนะ เข้าไปเช่าเอ่อเซิร์ฟไมครับแบบว่าเราเล่นเกมนะครับเราเป็นไอ้นั้น เราแบบว่าเราพูดเราเป็นว่าอะไรอะไรเงี้ยสายเกรียนสายเล่นนะครับสายเกรียนนะครับอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าจะ
อ๋อ อะ
เกมอะไรก็ ก็แค่เข้าไปวิอะไรเว็บอะไรไม่รู้
มีด้วยเหรอ
ดูสามแล้วก็ทับอะไรนี่แหละ
อ๋อแล้วมีใบอันนั้นด้วยเหรอ
ฮะ
มีใบอันนั้นด้วยเหรอ
อ๋อบัตรทรูมันนี่เหรอ
อ่ะ
อ๋อมีเลย
แล้วจะแจกยังไง
มานี่
แล้วจะแจกยังไง
ฮะ
จะแจกยังไง
ก็เอ่อเมื่อพอครบสามสิบคนผมก็สุ่มแจกใครที่คอมเมนต์มากที่สุดผมก็สุ่มแจกนะ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เข้าร้านมาก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยส่งกลับ
เอาพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
ที่ไหนล่ะ
ร้านค้าซื้อน้ำแข็ง
เอาไปกับใครอ่ะ
คนเดียว
เอารถอะไรไปอ่ะ
ขี่จักรยานไป
เอานึกว่ารถมอไซค์ไป
ไม่เป็น
ถ้าเอารถมอไซค์ไปเดี๋ยวผมไป
แค่นี้กันนะ
แค่นี้เลยเดี๋ยวพ่อผมก็มาแล้ว
อืม
ครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโทรมาหาผมก็แล้วกัน
อืม
โอเคสวัสดีครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และแจกบัตรทูนะครับผม